สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะฮะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาเป็นรถขุดของยี่ห้อ HITACHI นะเป็นรุ่น ZX นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส รุ่น สาม นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าแน่นอนนะตัวนี้นะฮะเป็น ZX ที่ขึ้นมาเป็นตัวรหัสรุ่น สาม ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนด้วยความที่เขาเป็นรุ่นสามเนี่ยเขาจะบอกถึงตัวรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะตัวรุ่นสามแบบนี้เนี่ยเขาใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะครับลูกค้าครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าจะไม่ได้เป็นเครื่องยนต์เล็กๆธรรมดาแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น common rail แล้วแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น common rail ตัวใหม่นะลูกค้าครับพวกการทำงานนะฮะการตอบสนองเขาแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้น และก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็รหัส ยู เอส ของเขานะฮะที่บ่งบอกตามชื่อรุ่นของเขาเนี่ยเจ้าตัว ยู เอส ของเขาเนี่ยเขาจะบ่งบอกถึงตัว body ของเขานะครับลูกค้าครับที่ตัวรถเนี่ยจะทำออกมาเป็น body ท้ายมนนะฮะหรือว่าเป็น body ท้ายสั้นแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าก็คือพูดง่ายๆเลยตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นความคล่องแคล่วนะฮะคล่องตัวที่หน้างานของตัวรถเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปใช้งานนะฮะในไซต์งานก่อสร้างนะครับหรือว่าใช้งานในโรงงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานรีไซเคิลเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเวลาที่เราสวิงทำงานนะฮะลูกค้าครับตัวช่วงท้ายของเขาเนี่ยนะฮะจะไม่เลยตัว track ของเรานั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดตัวรถของเรานะฮะสามารถเดินเข้าหน้างานได้นะฮะหรือว่าเดินเข้าซ่งเข้าซอยหน้างานของเราได้เนี่ยเขาก็จะสามารถสวิงทำงานได้เลยนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นข้อดีมากๆนะเหมาะกับหน้างานที่ต้องการความคล่องแคล่วคล่องตัวของหน้างานนะฮะเป็นหลักนั่นเองนะครับนี่สภาพรอบคันสวยนะครับด้านหลังเนี่ยจะตีโลโก้ HITACHI แบบนี้เลยแล้วก็ด้านหลังนะฮะมีกล้องหลังนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับถือว่าเซฟตรง safety เนี่ยค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะฮะตามสายรุ่นใหม่นะก็จะมี safety มาให้พร้อมเลยนะครับนี่ด้านข้างมีโลโก้ ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส ตีตาแบบนี้เลยนะครับอ่ะดูสภาพด้านข้างกันนิดนึงนะฮะฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับนี่ก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะปั๊มแห้งกิ๊กเลยนะฮะตามน็อตนะฮะตามสายเนี่ยนะฮะสวยหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเนียนกริปนะครับ อ่า ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ boom arm นะฮะรอยร้าวรอยด่างไม่มีนะครับแล้วก็ตามชื่อต้นคลิปของเรานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีนะฮะระบบหัวแยกนะฮะหรือว่าลายหัวกระแทกเนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะท่านใดเอาไปหารถนะฮะเอาไปใช้ในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ที่บุ้งกีนะฮะก็จะมีตะขอยกน้ำหนักนะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อมีการยกของเล็กๆน้อยๆที่หน้างานเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับอ่านี่นะฮะแล้วก็ด้านบนนะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ อ่ะนี่ขออภัยนะฮะลืมพาดูนะครับตัวนี้นะฮะจะมีในส่วนของเจ้าตัวสลับ control นะฮะติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับอยู่ด้านข้างของตัวรถตรงนี้นั่นเองนะครับนี่นะฮะก็เผื่อถ้าเกิดแบบหน้างานของเรานะครับมีคนขับหลายคนนะครับแล้วก็สามารถมาสลับวาล์ว control ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายนะฮะเสียเวลาหลายชั่วโมงแบบนี้ว่าเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับมาหมุนตรงนี้ได้เลยนะฮะใช้เวลาแค่ไม่กี่วิเท่านั้นนะครับก็สามารถใช้งานตัวรถได้แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะขึ้นมาด้านบนนะฮะหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยนะรอยสนิมรอยอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับอ่ะเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับตามสายรถขุด สิบสอง ตันนะสี่สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็เจ้าตัวขนาดเครื่องของเจ้าตัวนี้นะเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์อีซูซุ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับลูกค้าครับอ่า สี่ เจ เจ หนึ่ง นะเหมือนเครื่องกระบะ ดีแม็ก นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ด้วยความที่เครื่องเนี่ยเขาเป็นอีซูซุนะฮะแล้วก็เหมือนกับพวกรถยนต์บ้านเรานะพวกอะไหล่พวกกองของเขาเนี่ยเราสามารถหาซื้อเทียบตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีของเครื่องยนต์อีซูซุนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะฮะสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพหน้าตาเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็สภาพเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวแผงหม้อน้ำของเขากันนิดนึงนะครับก่อนจะต่อในส่วนของหัวเก๋งนะนี่นะฮะตะกี้เดินผ่านไปลืมเปิดให้ดูนะครับนี่ฝาฝั่งซ้ายนะฮะของตัวรถนะครับก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะฮะหม้อแบตเตอรี่กรองอากาศอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับก็ถ้าเกิดตอนเช้านะฮะเราต้องการจะ service นะฮะทำความสะอาดตัวรถตอนเช้าเนี่ยก็เปิดฝั่งนี้ service ฝั่งเดียวได้เลยนะครับนี่นะ อ่าโอเคดูภายในกันหน่อยนะครับตัวนี้ ชึบนี่นะฮะ หน้าตานะฮะภายในของเขาก็จะประมาณนี้นะครับเบาะเนี่ยจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับสวยนะฮะโอเคขึ้นไปนั่งดูนะครับ นะฮะภายใน feeling ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองขับ test นะฮะระบบ control เบื้องต้นของเขากันนะครับ นะอันนี้เป็น control ฝั่งขวานะครับ นะฮะขึ้นลงคว่ำหงายนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับ นะโอเคเดี๋ยวลอง control ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ นะ ขวาซ้ายนะฮะ ฝักบูมเข้าออกนะครับ นี่นะฮะก็ใช้งานได้ครบปกติดีหมดนะตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวลองกดตัวกันนิดนึงนะครับ test ปั๊มนะฮะ นะฮะ ลอยได้สบายๆนะฮะชิวๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่โคตรนิ่มนะครับบอกเลยนะฮะข้อดีของรุ่นใหม่นะฮะขับนิ่มนะฮะสบายมือมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมา test ตัวเดินกันบ้างนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ ซ้ายนะครับ นี่นะฮะ ขวานะครับ นี่นะฮะบอกได้เลยว่านิ่มนะครับตัวนี้นะครับปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยตามที่ได้ลองไปตะกี้กดตัวนิ่มสบายๆเลยนะฮะปั๊มเนี่ยถือว่าแรงนะฮะพร้อมลุยนะฮะทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีปกตินะแล้วก็ในส่วนของตัวเดินนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ทำงานได้ปกติแล้วก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับอ่าก็บอกได้เลยว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยนะตัวนี้นะครับปั๊มแรงตัวเดินแรงนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันนะสภาพภายในสภาพเครื่องนะครับของเจ้าตัว HITACHI นะฮะ ZX หนึ่งสามห้า US ขีดสามคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสดทั้งคันนะฮะและก็ในส่วนของพวกระบบการใช้งานของเขานะฮะก็มาครบแรงดีหมดเลยนะฮะเอาไปเดี๋ยวพร้อมลุยงานได้เลยนะฮะและก็ค่าตัวของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆเช่นกันนะอยู่แค่ล้านนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากทีนี้กับประตูHITACHIนะฮะ ZX หนึ่งสามห้า US สาม คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ